ด้วยครับผมนะ JUMBOH GUITAR FIRE ครับผม นะครับวันนี้เราก็จะมาดูว่า JUMBOH GUITAR FIRE เนี่ยจะตั้งเสียงได้รวดเร็วขนาดไหนนะครับอันดับแรกเสียง clean ก่อนเลยนะครับ เสียง clean เนี่ยจริงๆแล้ว ง่ายมากๆเลยนะครับเพียงแค่คุณหมุนไปในเลข2นะครับฟังตามผมไปก็ได้เนาะ เลข2แล้วก็ปรับให้มันเป็นตรงกลางให้หมดก่อนก็ได้แล้วก็ลองฟังดู ขาดแหลมก็เพิ่มแหลมไป ครับมันก็จะได้แล้ว เห็นไหมเสียง clean เห็นไหมถ้าเบสดังเกิน เนี่ยครับลองหมุนดูนะครับ เห็นไหมครับมันก็จะได้จุดตรงกลางที่คุณพอใจ ทั้งนี้ทั้งนั้นกีตาร์คุณต้องดีก่อนนะครับเอาแบบว่าบายพาสก่อนเลยแล้วกันครับ กีตาร์หน้าแอมคุณต้องดีก่อนนะครับพอกีตาร์หน้าแอมคุณดีแล้วเนี่ยนะครับ พอเราใส่แอมเข้าไปเนี่ย มันก็จะ balance กัน เวลาปรับมันจะง่ายนะครับ reverb นะครับ เดี๋ยวผมก็จะนิยมใส่พวก delay เข้าไปด้วยนะครับ delay นี่ก็แล้วแต่เลยนะครับว่าเราจะ เอามากเอาน้อยอะไรยังไง ให้มันตามมากตามน้อยเสียงดังขนาดไหนเนี่ย เห็นครับเสียง clean ได้แล้วเห็นไหมครับง่ายมากๆเลยนะครับหลังจากนั้นเสียง clean เนี่ยผมก็จะ Copy ไปวาง ในช่องที่2เลยนะครับเป็น clean chorus หรือว่าจะใช้ตัว control ก็ได้แล้วแต่นะครับนี่ก็กด edit เข้าไปเอาแบบอย่างรวดเร็วนะครับอันนี้อย่างรวดเร็วเลยทำให้ดูเลยนะครับ ต่อมาเป็น chorus เห็นไหมครับเพราะว่าตัวพวกนี้มันผ่านมือผมมาเยอะมากๆเป็นพันๆตัวเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมรู้ค่าหมดนะครับว่า อะไรควรปรับเท่าไหร่ยังไง เห็นไหมครับได้เสร็จปุ๊บนะครับก็ save นะพอ save เสร็จปุ๊บผมก็จะ Copy Bank ไว้เลยนะครับเพื่อการรวดเร็วในการ setup นะครับ ต่อมา Edit เห็นไหมครับแป๊บเดียวไม่ถึงแค่กี่นาทีก็ได้หมดแทบจะทุกเสียงแล้วนะครับต่อมาเป็นเสียงได เนี่ยผมเลือกอันที่8นะครับ ก็ปรับไว้ตรงกลางๆก่อนก็ได้ ก็ดูเอาถ้าเบสเยอะเกินกลางเยอะเกินไปก็เพิ่มเอา อันนี้เป็นเสียง rhythm ครับ อยากได้หนาอีกก็เพิ่มกลางก็ได้ ถ้าเราเพิ่มไดขึ้นมาหรือเพิ่ม gain ขึ้นมานะทุกอย่างก็จะเพิ่มขึ้นเบสกลางแหลมนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับได้แล้วแค่นี้เองครับผมนะส่วน reverb นะผมจะใช้เป็น room นะครับถ้าเป็นเสียงแบบว่า rhythm นะครับ เนี่ยจะมีเสียงก้องแต่มันจะไม่ยาวนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเวลาเรา หยุดอะไรพวกนี้มันจะกระชับนะครับเห็นครับได้เสียงแล้วเห็นไหมครับ ง่ายมากๆเลยนะครับต่อมานะครับผมก็จะ save ไปเลยเป็นแบงค์ที่4นะครับ save จากแบงค์ที่3เป็นแบงค์ที่4ไปเลยก็คือจะเป็นเสียงเดียวกันนะครับแต่ว่าเราจะปรับพวก EQ แค่นั้นเองนะสมมติเราเป็นเสียงโซโล่นะเสียงโซโล่ละเสียงโซโล่มันก็จะหนาๆใช่ไหมเราก็ลองดู นะมันก็จะหนาๆหน่อยนะครับ ส่วน reverb นะครับเราก็จะใช้เป็น hall นะครับ hall นี่มันจะ โอเคนะครับโอเคกับผมเลยล่ะใช้ได้เลยนะครับแล้วก็เป็น delay นะครับ delay จะเปิดดังหน่อยนะครับ เห็นไหมมันจะมีความลึกของเสียงแต่ถ้ามันลึกไปนะครับเราก็ลด reverb ลงหน่อยนะครับถ้ามันฟุ้งไปนะมันฟุ้งไปก็ลด reverb ลงหน่อยนะครับประมาณนี้แล้วก็ใส่พวก EQ ไปก็ได้ นะครับ EQ แล้วแต่เราเลยว่าเราจะชอบแบบไหน จริงๆแล้ว EQ เราปรับจบตั้งแต่ preamp แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้ความหนาอีกอะไรเงี้ยจริงๆเราก็เพิ่มเสียงกลางได้แล้วแต่นะจริงๆแล้วมันจะผสมกับ EQ อีกทีนึงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ มันจะได้ความหนาขึ้นมาก็ได้ นะครับ delay ผมก็จะประมาณนี้เลย เวลาคุณเล่นกับ band นะครับมันจะได้ยินเสียง delay พอดีนะครับแต่ถ้าคุณเล่นคนเดียวมันอาจจะดังเกินหรือรกหูอะไรอย่างเงี้ยนะครับประมาณนั้นเนาะนะครับลองดูลองใช้ประสบการณ์ดูนะครับแต่ว่าถ้าคุณเล่นกับ band เนี่ย delay มันจะดังขึ้นมาพอดีพอดีนะครับเพราะว่ามันจะถูกเบสกลองกีตาร์ rhythm หรือคีย์บอร์ดกบนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ delay มันก็ต้องแบบว่ากระหึ่มลืมล่ำนิดนึงอะไรอย่างนี้นะครับแล้วแต่นะแล้วแต่คนแล้วแต่วงแล้วแต่สไตล์ไม่มีกฎตายตัวนะครับ อันนี้คือประสบการณ์ล้วนๆนะครับเนี่ยครับคือได้แล้วแป๊บเดียวเห็นไหมครับ ถ้าผมทำจริงๆนะถ้าผมไม่อธิบายแป๊บเดียวไม่เกิน 2-3 นาทีเสร็จหมดทุกเสียงนี่นะครับนี่คือ เรียกได้ว่า <coughs> ปรับมากันเยอะมากๆนะครับปรับมาเยอะเพราะว่าที่ร้านผมเนี่ยคือมันจะมีของเข้ามาเพียบทุกวันอยู่แล้วอะไรอย่างนี้นะครับก็เลย ปรับให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับลองปรับดูนะครับถ้าเกิดไม่เข้าใจจริงๆก็ inbox มาสอบถามกันได้นะครับ ลองดูครับลองดูนะครับเขาจะได้เสียงประมาณนี้นะครับอันดับแรกนะครับเป็นเสียง clean ธรรมดา ลืมบอกไปนิดนึงนะแต่ถ้าเป็นกีตาร์ hum sing hum หรือ พวกอะไรก็แล้วแต่นะผมจะใช้เป็นตัวผสมระหว่าง single coil กับ single coil เพื่อในการตีคอร์ดอะไรเงี้ย ผมชอบความใสความ bright ของมัน เห็นไหมมันจะมีความใสความ bright นะยิ่งแบบว่าพวกคอรัสนี่คือหวานเลย ครับหวานฉ่ำเลยนะครับต่อมาเนี่ยเป็นอะไรเอ่ย โอ้โหกระหึ่มลุ่มล่ำเลย นะครับถ้าแหลมไปถ้าอะไรไปอย่างไงก็ลดลงได้นะครับอันนี้คือหลักๆนะคร่าวๆประมาณนี้นะครับอันนี้คือทำให้ดูกันประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับผมแล้วก็ประมาณนี้นะครับวิธีการปรับ BOSS ME-80 ของสไตล์ของ JUMBOH GUITAR FIRE นะครับถ้ามีอะไรผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ถ้าหากเป็นประโยชน์ก็ลองแชร์ดูลองเอาไปทำดูนะครับลองหมุนไปหมุนมาดูนะครับแล้วคุณจะรู้ว่าเสียงที่คุณชอบนะครับเป็นอย่างไรนะครับมันจะเจอ sound ที่ชอบที่อยู่ตรงกลางนะนี่คือลักษณะการหาเสียงอะไรประมาณนี้กันนะครับโอเคจัดไปครับผมขอบคุณแอดมินทุกๆกลุ่มด้วยกันนะครับขอบคุณใน YouTube ในไลน์กลุ่มใน Facebook ให้ความรู้นะเพราะผมลงคลิปทีนึงเนี่ยเรียกว่าครบ ทุกกลุ่มเลยเลยกันนะครับโอเคครับ